ช่วยเหลือไม่ได้แกมาตอนนี้ไปปรับปรุงสนามการแข่งขันพร้อมกับถนนครับ ขออภัยเพราะไม้เสียบไม่ได้
ครับกระผมขออวยพรให้ทางเลนณบัดนี้ครับ
และอีกท่านหนึ่ง ขอให้ทีมรุ่นชาวบ้านนะครับเข้ามาจับฉลาก
มาเสียดายเวลา
เอาละครับ
จะรับผิดชอบในเรื่องของความสนุกสนาน การช่วงนี้
เอาลูกเอา
ตามติดแต่ว่ายังไม่มากเท่าไหร่ว่าแล้วติดหลวงพ่อขาวหนีแล้วเว้ย ออกสุดท้ายแล้วกูจะไม่ไหวแล้วมันรุ่นชาวบ้านทำไมมันเก่งเหลือเกินในนามว่าศิษย์หลวง
ไม่ต้องมีแล้วไปว่าแกสนามนี่สนามแหลมโพหาเงินไหลแดงเขาโรงเรียนแหลมโพกันนี่มาดูกันว่าระหว่างธรรมะจงวุฒาวายกับอนุวัฒน์จากไหนก็ได้แข่งขันกันในคู่ต่อไปที่แกไม่ได้หมาแย่งกันแต่เรามาดูว่าไม่ต้องไม่ต้องจะทันไม่ทัน
ทำท่าให้ผมด้วยพี่ทำท่าอย่างไรบอกเขาสิล่ะมันออกเนี่ยครับพี่เนี่ย ใกล้นะ ออกมาแล้ว
พี่น้องแฟนพันธุ์แท้ของสยามของพระเจ้าวันนี้เรามาชมการแข่งขันคู่ที่3ในนามว่าไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนเชียงรายโดยจะมาไม่จังเบอร์15อยู่รุ่นนะเจอกับแม่ดาบทองแม่ดาบทองเบอร์82เอาด้วยระหว่าง82กับ15ไม่จังกับแม่ดาบทองต่างคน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 ต่าง
ผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติจะไม่รอช้า